สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรง วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจจาก FM 105 Smile Thailand มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ มากันที่ผลฟุตบอลโลก 2022 นะครับ รอบ 16 ทีมสุดท้าย ประจำวันที่ 5 ธันวาคม มากันที่คู่แรกครับ ญี่ปุ่นเสมอทีมชาติโครเอเชียไปด้วยสกอร์ 1-1 ในเวลา 90 นาที แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับมาดวลจุดโทษกับทีมชาติโครเอเชีย แพ้ไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ ส่วนอีกคู่นะครับทีมชาติบราซิล ชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไป 4-1 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย พร้อมกับทีมชาติโครเอเชีย มากันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกและช่องทางการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ มากันที่คู่แรกนะครับ ทีมชาติโมร็อกโกจะพบกับทีมชาติสเปน ในเวลา 4 ทุ่มทางช่อง True for You คู่ที่2นะครับจะเป็นทีมชาติโปรตุเกสจะพบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เวลาตี 2ทางช่อง GMM 25 เรามาลุ้นกันนะครับว่า 2 ทีมนี้ใครจะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไป ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้เปิดตัวคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ย้ายเข้าซบพรรคพลังประชารัฐ พร้อมทีมงานแบบยกทีม พร้อมแต่งตั้งขึ้นเป็นมือเศรษฐกิจคนใหม่ของพรรคเรื่องนี้คุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ได้วิเคราะห์ไว้ในรายการปากซอย105
พี่มิ่งนี่หลังจากที่ประกาศลาออกจากพรรคเศรษฐกิจใหม่เนี่ยครับ
ครับ
ก็หายเลยครับก็ไม่มีข่าวไม่ให้สัมภาษณ์แต่ว่าก็ไปเคลื่อนไหว แล้วก็ตอนที่ท่านประกาศลาออกเนี่ยก็ยังจำได้นะครับท่านบอกว่า จะได้มีโอกาสเจอกัน coming soon คือจะกลับมาเชิญ come back อะไรเนี่ยครับ
<chuckles>
แล้วตอนนั้นก็มองว่าท่านจะไปเพราะช่วงนั้นเรื่องของกติกาเลือกตั้งมันยังไม่ชัดเจน
ครับ ฮะ
แล้วก็ก่อนที่จะมีการทางศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยครับ
ครับ
ก็มีข่าวว่าไปคุยกับทางคุณดำรงพิเดช
ฮะ
ของพรรครักผืนป่านะครับที่มีสส2คน
ครับ
แล้วก็พรรคนี้เองก็ไม่ใช่ความลับนะครับก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงินเนี่ยก็จากพี่ใหญ่ทางพลเอกประวิตรในช่วงก่อนในช่วงเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับก็มาได้2ที่นั่ง ก็เป็นสส บัญชีรายชื่อ
ครับ
แต่ว่าพอกติกาออกมาเป็นหารร้อยนี่มันก็ไปต่อลำบากแต่ว่าในส่วนของพี่มิ่งเองเนี่ยก็มา จับมือกับทางคุณดำรงพิเดชมีการคุยกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อพรรค
อือฮึ
เป็นโอกาสไทย
อา
แล้วว่าจะมาขับเคลื่อนในส่วนของพรรคนี้เราก็ยังคุยวิเคราะห์กันตลอดว่าเอ๊ะถ้ามันหาร500เนี่ยครับคะแนนบัญชีรายชื่อมันจะเท่ากับ 1% ของคนมาใช้สิทธิ์เนี่ย
อือฮึ
พรรคเล็กๆมันจะ ไปต่อลำบาก แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็คุยกันอีกนะครับหลังจากที่ผมคุยกับพี่ยันยงที่ก็อยู่ในพรรครักผืนป่าเนี่ยพี่ก็บอกว่าเนี่ยก็ทางคุณมิ่งนี่มา
ครับ
เป็นหัวหน้าพรรคอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ก็ลาออกไปแล้วตรงนี้มันก็เลยไปวิเคราะห์กันนะครับว่าถ้าลาออกแล้วนี่ก็แสดงว่า
เออ
ไปต่อตรงนี้คงจะประเมินแล้วว่ามันลำบาก
ครับ
แล้วต้องไปที่พลังประชารัฐก็คงจะต้อง มีการคุยกันชัดเจนนะครับ
นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์เรื่องร่างพรบกัญชากัญชงที่เข้าสภาว่าพรรคประชาธิปัตย์ชัดเจนจุดยืนสนับสนุนกัญชาเพื่อการแพทย์หรือเศรษฐกิจเพื่อการแพทย์แต่ไม่สนับสนุนการใช้กัญชาเสรีเพื่อสันทนาการซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล
การเสพก็คือการเสพเพื่อสันทนาการ ไม่ใช่การเสพเพื่อการแพทย์ ไม่ใช่เสพตามใบสั่งแพทย์เพื่อการรักษา ถ้าอย่างนั้นอาจจะเรียกว่าการแพทย์ได้ แต่เสพนอกเหนือวัตถุประสงค์นี้ก็เป็นการเสพเพื่อคำตอบมันมีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันเป็นเพื่อการแพทย์
ตรงนี้ในส่วนของวิปรัฐบาลในส่วนของวิปรัฐบาลเนี่ยเขามีการปล่อยฟรีโหวตไหมคะ
แสดงว่าเราไม่เอาด้วยใช่ไหมฮะ
อ่านเรื่องนี้ค่ะ
ต้องไปสอบถามวิปว่าเป็นอย่างไร แต่ว่า พรรคมีความเห็นชัดเจนไปแล้วครับ
เป็นมติพรรคประชาธิปัตย์เลย
แสดง
ก็เป็นมติพรรคแล้วครับ
ใช่ไหมคะ
ว่าเรามองว่าร่างกฎหมายที่มันอยู่ในสภาตอนนี้มันเอื้อให้เป็นการเสพเพื่อสันทนาการใช่ไหมคะ
ก็ยังเข้ารูปแบบที่ยังเสพได้ นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับครับ
ในทุกวันอังคารจะมีการประชุมครม.เราไปฟังโฆษกรัฐบาลแถลงกันครับว่าวันนี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง
เรื่องแรกคือเรื่องของที่ทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติปรับเพิ่มราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมในโครงการอาหารเสริมหรือว่านมโรงเรียนนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางด้าน กระทรวงเกษตรนะครับเป็นผู้ที่เสนอเรื่องเข้ามาโดยอนุมัตินะครับในการ ขึ้น นมโรงเรียนนะครับถุงละหรือว่ากล่องละ31สตางค์ทั้งนี้ให้มีผลตั้งแต่วันที่ครม.มีมติอนุมัติเป็นต้นไปก็คือวันนี้นะครับ เรื่องที่2ครับเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีรับทราบนะครับจากทางด้านกระทรวงการคลังที่ได้มีการพิจารณานะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการเพื่อป้องกันการทุจริตในการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าคณะกรรมการปปช.
คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่ากฟผ.นั้นเข้าร่วมทุนในบริษัท LNG Receiving Terminal แห่งที่ 2 นะคะ ซึ่งอยู่ที่บ้านหนองแฟบ ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ในสัดส่วน50%ค่ะ โดยมีมูลค่าเงินลงทุนตามสัดส่วนนั้นไม่เกิน 16,350 ล้านบาท เป็นเรื่องที่กระทรวงพลังงานเสนอเข้ามานะคะการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้เป็นการช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คำสั่งนายกรัฐมนตรีได้มีการมอบหมายและมอบอำนาจ ให้รัฐมนตรีธนกรเนี่ยนะคะดูแลในเรื่องของกรมประชาสัมพันธ์ และมอบหมายให้กำกับรัฐวิสาหกิจคืออสมทค่ะ
ตำรวจสืบสวนบุกค้นคอนโดกลางเมืองพัทยา ยึดทรัพย์ 40 รายการของกูเอี๋ยว เจ้าของขับวันตัวจริง และพบนางสาวสุวรรณาธรรมอัน แฟนสาวของนายกูเอี๋ยว อยู่ดูแลห้อง ทั้งนี้ทรัพย์สินของนายกูเอี๋ยวทั้งหมด ตำรวจจะยึดทรัพย์ไว้เป็นหลักฐาน ส่วนนางสาวสุวรรณาถูกตั้งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต
มาขอโทษผ่านสื่อไปถึงผู้ใหญ่ที่เรา พูดจาพาดพิงถึงท่าน อย่างเช่นผู้ว่าผู้การอย่างเนี้ย ซึ่งที่จริงผมยังไม่เคยพูดกับท่านมาก่อนเลยยังไม่ ท่านยังไม่เคยรับทราบมาก่อนยัง คืออยากขอโทษจากใจ ว่า อะไรที่ผมผิดไปต้องขอโทษจากนี้ไปต้องอาจจะต้องหาโอกาสไปขอโทษด้วยตัวท่านอีกครั้งหนึ่ง ต้องขอโทษผ่านสื่อไปถึงผู้ใหญ่ด้วยว่าเมื่อคืนเก่า คำพูดอะไรที่แอบอ้างถึงท่านต้องขอโทษด้วยครับ ที่จริงก็คือ ผมยังไม่เคยพูดคุยกับผู้ใหญ่มาก่อน
เมื่อเช้านี้นะครับเกิดเหตุระเบิดซ้ำในพื้นที่ปฏิบัติงานเก็บกู้ขบวนรถไฟสินค้าขบวน 707 ซึ่งตกรางจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา ในพื้นที่ตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา จุดที่เกิดเหตุระเบิดนะครับในครั้งนี้ห่างจากจุดเดิมประมาณ 10 เมตร เบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 7 ราย มากันที่ข่าวต่างประเทศครับ บริษัทผู้ผลิตหุ่นยนต์สัญชาติญี่ปุ่นพบว่าญี่ปุ่นกำลังขาดแคลนแรงงานซ่อมบำรุงท่อน้ำเสีย จึงปิ๊งไอเดียนะครับสร้างหุ่นยนต์แมงมุม ตรวจสอบท่อน้ำหุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อว่า SPD-1 เป็นหุ่นยนต์ตัวต้นแบบออกแบบมาเพื่อให้เดินทางไปตามท่อน้ำขนาดเล็ก มีสายเคเบิลเพื่อสั่งการ และตรงบริเวณกล้องนะครับยังมีไฟสปอตไลท์กับเซ็นเซอร์เพื่อการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบอีกด้วย มากันที่ข่าวภัยพิบัติที่เกิดในต่างประเทศนะครับ เกิดการปะทุของภูเขาไฟเซเมรู ซึ่งเป็นที่สูงที่สุดบนเกาะชวาของประเทศอินโดนีเซีย หลังจากเคยปะทุมาเมื่อปีก่อน จนฆ่าชีวิตประชาชนไปหลายสิบราย โดยภูเขาไฟลูกนี้นะครับ อยู่ห่างจากกรุงจาการ์ตาไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 800 กิโลเมตร ชาวบ้านบริเวณใกล้เคียง ต่างต้องรีบอพยพ เบื้องต้นนะครับยังไม่มีผู้เสียชีวิต รัฐบาลเตือนประชาชนนะครับให้หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้บริเวณภูเขาไฟในระยะ 8 กิโลเมตร หลังจากประกาศความรุนแรงภัยพิบัติให้เพิ่มขึ้นเป็นระดับ 4 ช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์ข่าวในรอบวันกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชขุนวังและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand